เชื่อว่า หลายคน หลายท่านคงจะเคยเดินทาง มาเยี่ยมเยียนเที่ยวชม ในโซน อีสานใต้หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเคยมาเที่ยวชมความสวยสดงดงาม ของปราสาทหลังนี้ ที่ตั้งอยู่ตำบลตะเปก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ นั่นก็คือ ปราสาทหินพนมรุ้ง หรือปราสาทเขาพนมรุ้ง ที่ทุกท่านได้รู้จักและได้เดินทางมาเที่ยวชม ซึ่งเป็นโบราณสถาน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่สวยสดงดงาม ดังไกลไปทั่วโลก ซึ่งน้องลิซ่า ได้โปรโมทและได้มาทำมิวสิกวิดีโอที่ปราสาทหินพนมรุ้งหลังนี้ นี่แหละครับ ปราสาทหินพนมรุ้ง ที่สวยสดงดงามที่สุดในโลก และเป็นของประเทศไทย สวยสดงดงาม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ทุกๆคนที่เดินทางมาท่องเที่ยว